สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอด by Triple P งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 5 ก็จะมีเลข 4 นะครับที่เข้าหวยออก 044 สำหรับแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 6 นะครับ 4 กับ 6 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16/11/67 แนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดเจ้านางงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์คำนวณก็จะมีเลข 4 นะครับที่เข้า สถิติ 4 งวดหลังสุดเข้า 3 หลุด 1 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 7012 นะครับ 7012 แนวทางเด่นบนแบบ 4 ตัวนะครับของแอดเจ้านาง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวมาพร้อมกับเลขชุดของแอดกรมเกตนุชนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านล่างทุกท่านผมก็ลงให้สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์เข้า 2 ตัวเลยนะครับก็คือ 0 กับ 4 ส่วนเลขชุดที่ติด 0 ของอาจารย์ก็จะมี 04 นะครับมาเป็นคู่โต๊ดส่วนชุดที่เด่น 4 ก็จะมี 44 ตรงนี้นะครับเข้าทุกท่าน ทางเดินเลขงวดก่อนก็จะประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านครับสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 2 กับ 6 นะครับ 2 กับ 6 เลขชุดที่ติด 2 ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 23 25 26 29 ชุดเบิ้ลอยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาครับชุดที่ติด 6 ก็จะมี 36 56 76 96 ชุดเบิ้ลอยู่ตรงนี้ แนวทางสูตรคำนวณของแอดกลม ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวของอาจารย์นะครับ ใบนี้อาจารย์ให้มา 6 ชุด ก็จะมี 159 526 226 956 701 แล้วก็ 025 ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นรสนล่างนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอสโซยุ เป็นสูตรเด่นรสนแล้วก็ล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 กับ 4 ทุกท่าน 0 กับ 4 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางหลักสนบนของอาจารย์งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มี 4 มี 0 หลุดไปหลักร้อย งวดก่อนหน้านั้นมา 2 ตัวนะครับ มี 6 กับ 2 งวดที่ออก 962 งวดใหม่ใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 2678 สูตรคำนวณหลักสนบนนะครับ งวดใหม่ได้ 2678 มาด้วยกันก็หลักสนล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่านมีเลข 3 เข้า 10 งวดก่อนนั้นมีเลข 0 นะครับ งวดที่ออก 00 งวดใหม่ใบนี้ทุกท่านอาจารย์คำนวณได้ 6723 นะครับ 6723 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวันที่ก็อยู่ด้านล่าง ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอสโซยูใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวเหนือนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็อยู่ล็อกตรงนี้เลยทุกท่าน แคปหน้าจอเอานะครับ ใครตามใครชอบแล้วก็ไปดึงชุดเด่นทีหลัง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูล 2 ตัวเหนือตรงๆนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ล็อกนี้ทุกท่าน วันที่ก็ 16/11/67 ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นสูตรล่างนะครับ งวดใหม่ก็อยู่ตรงนี้ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางสูตรคำนวณของแอสโซยุ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหลักร้อยบนเลขเด่นตัวเดียว ของอาจารย์คูเมืองเซียนหวยขั้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 0งวดใหม่ได้เลข 2ทุกท่านได้เลข 2ตามนี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ย้ำอีกทีงวดก่อนไม่ได้ลงให้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นร้อยบนนะครับ เลขเด่น 7 ตัวของแอดลัดเกตแก้วสิริ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ก็จะมีเลข 0 อยู่ งวดใหม่ได้ 0 3 5 6 7 8 9 0 3 5 6 7 8 9 เด่นหลักร้อย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 บนเลขเด่น 4 ตัวของแอดสตางค์ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ก็จะมีเลข 4 งวดใหม่ด้านล่าง คำนวณได้ 7490 นะครับ งวดใหม่ 7490 ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนเยาวรุ่นเลขเด่น 3 ตัวนะครับ สูตรใหม่ทุกท่านสูตรใหม่ของแอดเก้ อาจารย์คำนวณได้ 079 นะครับ 079 ตามนี้วันที่ก็อยู่ ด้านล่างนะครับ 16/11/67 ต่อมาจะเป็นแนวทางหน่วยบนเลขเด่น 3 ตัวของอาจารย์พี งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 470 งวดใหม่ได้ 369 นะครับ 369 ใบเต็มนะครับแนวทางหน่วยบนของ OP ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่ ต้นบนนะครับของแอดมาลีครับ อาจารย์ทำได้ทั้งหมด 6 ชุด ก็จะมี 2757 2858 29 แล้วก็ 59 ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวของแอดอนุวัต งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 9 นะครับ 3 กับ 9 งวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางตัวเดียว ล่างนะครับ ตัวเดียวใต้ ของแอดสอสนามบินน้ำงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 2 ก็เข้านะครับหวยออก 32 งวดใหม่ได้เลข 8 นะครับได้เลข 8 ขออนุญาตอาจารย์เจ้าของข้อมูลแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ มาลุ้นกัน 8 จะมาไหม อีกตัวอะไรดีคุณผู้ชม ชอบแนวทางของอาจารย์ก็เก่งได้หมดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดวาน งวดที่ผ่านมามีเลข 3 นะครับ เข้าหลัก 10 กลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป ทางโดยเลขของอาจารย์ 5 งวดหลังสุดหลุด 1 เข้า 4 งวดใหม่ใบนี้ครับ อาจารย์คำนวณได้ 0189 ทุกท่าน 0189 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ 16 พฤศจิกายน 67 แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัวของแอดว่านนเรศวร ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่างของแอดเณรแก้ว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวเลยนะครับ 10 ล่างก็มี 3 แถมหลักหน่วยมาด้วยก็คือเลข 2 5 งวดหลังสุดไล่เรียงดูเอานะครับ ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็เก็งได้หมด งวดใหม่ใบนี้ อาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 5 6 นะครับ ใครตามใครถามหา 16 พฤศจิกายนใบนี้นะครับ งวดใหม่ เด่น 10 ล่างของอาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 5 6 ต่อมาจะเป็นแนวทางสรุปล่างนะครับ ของแอดรัชนกมีโชค เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 5 นะครับ เลขชุดที่ทำได้ก็คือ 85 กับ 58 ทุกท่าน 85 กับ 58 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพี่หมื่นนะครับ แอดพี่หมื่นให้แนวทางคู่เด่นคู่เน้นมา 3 คู่นะครับ ก็จะมีตีตั๋วไปกลับด้วย มี 3553 3883 แล้วก็ 5885 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ